สบายดีท่านสุม่มคือันนี้พบกับซองวายอจีซองคอนเทนสองของผิวเราคือมันนี้ข่อยทาคนดังคนหนึ่งเนาะคนนี้มีวจักใช่ไหมคนนี้เนาะคือข่อยทาิืนทาิ่นแม่นในติ๊กต็กอกคนเนาะเพราะว่าทามันทาลาวแม่นว่าแล้วได้กระไดลาวแม่นขนะ่อยจะเอาขีง่งัวหรือว่าขี่ค้ายเนาะจิตท่านาข่อยเนาะข่อยจุ่มใ่เนาะมันนี่ข่อยจะมาทาไปเราจะไปเบิง่งหาขีง่งัวก่อนไป ท่านส้มนี่ตอนนี้เขาเห็นอะไรคิงคิงงัวเนาะตอนนั้นเนาะคิงงัวเนาะแมนบอ่อคิงงัวเออถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิง่งค่อยไปไปน,น,น,นี่นี่ตัวนี้เนาะค่อยเฮ็ดจริงนะคอมบลิตตัวเนาะค่อยทาไปค่อยต้องเฮ็ดจริงเนาะคือค่อยทาแล้วค่อยเฮ็ดเนาะน,นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่กค่อยนี่บูนไอโมนะเด้อถ้าเบิง่งเดิ้อ อุ้ยนาตก็มึงก็โอเคบอคอยเช่ามาืัอไงสัตว์เต็มเลยบอวะนี่เห็นบอทันปฐมทาราแ้วต้องเหตุจริงนี่แหละหนูสองของประเทศ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้